สวัสดีครับผม LITTAN อ่า เดี๋ยววิดีโอนี้มันจะเป็นวิดีโอที่สั้นสั้นๆแหละ เพราะว่าเป็นวิดีโอหาองุ่นซาบลิลี ซาบิลี ซาบิลี <laughs> โทษที โทษที อ่า ผม mark ไว้แล้ว น่า น่าจะอยู่แถวนี้นะ ถ้าจำไม่ผิด อ่า มันจะเป็น เขาเรียกอะไร <laughs> ไปตีกับ Invader มันจะเป็น เอ็น พี ซี มา invade เรา มาบุกรุกเรา เราก็ต้องสู้ให้ชนะ สู้ให้ชนะ เสร็จแล้วเราก็ต้องย้อนกลับไปที่สะพานหน้าอะไร สะพานเมืองหน้าประตูตรงนี้ อ่า เพื่อที่จะเอาองุ่นซาบิรีไปให้กับ ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วผู้หญิงที่ตาบอดอ่ะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราวิ่งไปเลยแล้วกันอ่ะ โอเคครับ ที่จริง <laughs> ผมมาร์คผิดที่แหละ แต่ว่ามันก็จะมีแบบตรงเนี้ย เป็น เป็นจุดหมายว่า เอ้ย ตรงนี้มันมีอะไรบางอย่างนะ ซึ่งไอ้อะไรบางอย่างอ่ะ มันคือตรงนี้ นี่ เดี๋ยวผมต้องถ่ายรูปทำปก ไม่ ไม่ขึ้นหรอ เดี๋ยว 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 เอ็ดการ์ เอ็ดการ์มาเลยเหรอ อ๋อ โอเค โอเค เอ็ดการ์ก็คือคนที่อยู่ในปราสาทตรงนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราผมค่อยอธิบายอีกทีหนึ่งโอเค ได้อยู่ โอเค ไม่ยาก ไม่ยาก สำหรับสู้กับเอ็ดการ์ เราก็จะได้องุ่นซาบลิลีของเรา <laughs> ซาบิลีดิ แล้วก็ อ๋อ เงาบวกแปดเลยด้วย ใครที่ไม่รู้จะใช้อะไรแล้ว แต่ไม่อยากบวกอาวุธก็นี่ครับ <laughs> บวกแปดเลย ลูกชิ้นเนื้อดิบ อืม ไม่ ไม่ ไม่เท่าไหร่ กระท่อมผู้ล้างแค้น อืม อันนี้ชิ้นเนื้อดิบ ชิ้นเนื้อดิบ เอ๊ะ ไอชิ้นเนื้อดิบ ทำไมส่วนใหญ่มันได้จากไอ้อันนั้นไม่ใช่เหรอ ชิ้นเนื้อดิบหมดเลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายกับ อะไรนะ เอ็ดการ์ เอ็ดการ์ ถ้าเรายังจำได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอเลื่อนมาตรงนี้ก่อน นี่ ปราสาทตรงนี้ นี่ ปราสาทโมน ก็คือจะรอเควสของเอ็ดการ์ที่เป็นคนที่คอยแบบ เป็นคนสุดท้ายที่ต่อสู้กันกับ เอ่อ อะไรนะ ไอ้เจ้า มันชื่ออะไรนะตรงเนี้ย ตรง BOSS ตรงเนี้ย <laughs> ลูกผสมอะ ลูกผสมสิงโตถ้าจำไม่ผิดนะ เออ แล้วเราก็ช่วยเขาสู้ ก็ไปช่วยตี BOSS แหละ แล้วก็ เอ่อ แล้วแต่คนอันเนี้ย ผมเรียกไง ผมเรียกเขาเข้ามาช่วยสู้ เออ เสร็จแล้วเราก็ไปคุยกับเขา พอคุยกับเขาเสร็จปุ๊บ เขาก็จะให้แบบจดหมายมาเพื่อที่จะแบบเอาไปให้ลูกสาว ลูกสาวเขาจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ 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 เนี่ย ตรงแถวๆไอ้อะไรนะ สะพานเนี่ย สะพานเส้นสังเวยเนี่ย อ่า ลูกสาวเขาอยู่ตรงนี้ แต่ลูกสาวเขาโดนพวกลูกผสมจัดการ เออ ตุย ตุยไปแล้ว <laughs> ตุยอยู่ตรงนั้นเลย ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าเรากลับไปยังจะเห็นอยู่หรือเปล่านะ อ่า เห็น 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 เห็นร่าง <laughs> เห็นร่างอ่ะ เพราะว่าตอนเนี้ย อ่า กลายเป็นว่ามีเป็นผู้หญิงที่หน้าตาเหมือนกันกับลูกสาวเขาอ่ะ เออ มาเดินทางตามหาเพื่อกินองุ่นซาบริลีที่ผมเล่นอยู่นี่แหละ อ่า แบบผมว่าเราลองกลับไปดูดีกว่าว่าจะมีรอยอารยธรรมอะไรหรือเปล่า อ่ะ โอเคครับ แรมเสียงสะอื้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ย ไม่ ผมไม่รู้ว่าเกมมันบั๊กหรือยังไงนะ อ่ะ ตายแล้ว ฮะ ฮะ เดี๋ยวมันมีให้กดตรวจสอบด้วยเหรอ ตายแล้ว โอเค โอเค อืม ร่างก็ยังอยู่นะ แต่ว่าเราได้องุ่นมาแล้ว เดี๋ยวผมจะขอวาร์ปกลับไปที่ตรงนี้เลย โอเคครับ เรามาที่ตรงสะพานลิเออร์เนียละ อ่ะ นี่ อ่ะ กับร่างเมื่อกี้นี้ที่ขึ้นจุดหมายว่าตายแล้ว อ่ะ คิดว่าคนเดียวกันปะล่ะ <laughs> เออ คนเดียวกันชัดๆอ่ะ เออ
Hello? Is someone there? Would you donate any Shabriri grapes in your possession to me? I'm on a pilgrimage in search of the distant light, and when I eat one of those grapes, I can feel the light in the back of my eyes.
องุ่นซาบริรี อ่า อ่า มอบ มอบ มอบให้อ่ะ
Oh, many thanks to you. Now I can feel the distant light once more. That aside, I wonder what Shabriri grapes really are. Delectably tender and sweet, yet searing. What a sight they must be to behold.
<laughs> โอโอเค บอกไปเลยก็ได้ จะได้ดูปฏิกิริยาของน้องแกนะครับ
Hmm. No. That's not possible. Not all of those people. Their own. So those noises I heard were...
<coughs>
ผะอืดผะอม อืม ผมก็เพิ่งกินข้าวด้วย
Sorry.
ผะอืดผะอมตามเลย
I'm all right now. Don't mind me.
และถ้าเราลองออกมาไกลๆนะครับ เออ เรากลับไปคุยใหม่ดิ
I apologize. You only did as I asked. I'll be fine. Think no more of it. I apologize. You only did as I asked. I'll be fine. Think no more of it.
<laughs> คิดถูกคิดผิดที่ผมบอกน้องไปเนี่ย เออ โอเค เดี๋ยวเราลองนั่งก่อนครับว่าน้องจะเดินทางต่อหรือยัง โอ้ย ยัง ยัง ยังอยู่ ยังอยู่ ยังไม่ไปไหนอีก
Ah. Is that you over there? I've gleaned something very important indeed, thanks to you. The reason why it was eyes I had to eat. The distant light is far and frail, so faint it can't be seen by the naked eye. But with everyone's eyes together, it appears. Finally, it all makes sense. I'm certain now. I will be a finger maiden.
โอเค น้องถึงน้องจะรู้แล้วน้องก็มีปณิธานใหม่ว่าน้องต้องกินให้มากกว่านี้เพื่อที่จะได้เป็นหญิงร่างทรงองคุ ลี
I've gleaned something very important indeed, thanks to you. I'm certain now. I will be a finger maiden. I've gleaned, I'm certain now. I've gleaned something very, I'm certain now.
โอเค เดี๋ยวนั่งอีกรอบหนึ่งน้องน่าจะไปนะ คิดว่านะ คิดว่านะ โอเคไปแล้วครับ เดี๋ยวน้องน่าจะไปอยู่ อ่า ถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิดนะ ในแมปก็จะประมาณ อ่า มันจะมีโบสถ์อยู่แถวๆนี้ นี่ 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 ตรงนี้ ตรงนี้ น้องจะอยู่นี่ อ่า เดี๋ยวถ้า อ่า วิดีโอหน้าๆเลยแหละ ถ้าเราไปตรงนู้นแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกับน้องอีกทีหนึ่งแล้วกัน ส่วนวิดีโอนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน <laughs> ต้องขอโทษด้วยสำหรับคนที่เพิ่งกินข้าวนะครับ แล้วก็อาจจะฟัง ฟังดูแบบแปลกๆ <laughs> ดูแล้วอาจจะ <laughs> โอเค ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะครับ วิดีโอนี้ไว้เท่านี้แล้วกัน บ๊ายบายครับ ขอโทษด้วยนะครับ